เกิดมาในรั้วในวัง
เอาอีก
นูนิว นิว นิวไม่เอาไม่เอาไม่เอา นิวไม่เอาครับ
นูนิว ย่อย่อทำงานแล้ว เอ็นดู ถือดีๆนะ องค์ชายเยี่ยมชมนิทรรศการอะแก กับองครักษ์ของเขา และป้ามบทนี้ โอ้ย
เออ
อืม โอ้ กิฟต์ไม่ใช่กิฟต์นุก
หิวข้าว
พี่ทีกินข้าวยัง
หิวข้าวแล้ว
ทำไงดีวะ
พี่ซีเลี้ยงข้าวหน่อยได้ไหม
ได
ได้
้
นิว นิวนิวกินหมูกระทะไหมลูก นิวนิวกินหมูกระทะไหม งง ไม่อ้วน
โอ้ยมันอ้วน
โอ้ย หนูตัวแค่นี้ ไม่มี
โอ้
น่ารักออก
น่ารักอ่ะ
เอาอีก เอาอีกรอบนึง
<laughs> น่ารักจังเลย
น้องสวยมาก
อืม
สวย
มองลง
ทำไมสวยได้ขนาด
นี่มองลง
โอ้ยล็อกมง
ตกละฝนมาละ โอ้ป้าป้ามามายังอยู่เลย
เออ
อ๋อมามายังอยู่เลยอ่ะ
เออ ภูมิใจแทนมาฟ้า มาฟ้าไปของตุลาฟ้ามา
โอ้
เออ ถึงว่า แล้ว อุ้ยฝนตกแล้ว โอ้โห ฝนตกแล้ว นี่คนหรือพระเจ้า
ฝนตกแล้ว
โอ้ยพี่เซีย เธอมือนิ่งๆนะ
อืม
เธอเธอยังหายใจอยู่ใช่ไหม
แกจับฉันไว้
ฝนตกแล้วเร็วเร็วเร็วรีบไป
แกจับฉันไว้
เดี๋ยวเปียกนะ
โอ้ยเขา
โห สุดๆ สุดๆไปเลย รอสองนิ้วแล้วเนี่ย บ๊ายบายนะ
บ๊ายบาย
นูนิว นูนิวกินข้าวเยอะๆนะ
พี่ซีค่ะ พี่ซีค่ะ บ๊ายบาย
เข่งเข
บ๊าย็บายค่
ง
น่ารักอ่ะ
ะ
ไม่เป็นไรหนูอยู่เพื่อพี่ได้ บายบายนะ
โอ
นี่น่ารั
้ ยน่ารักอ่ะ
ก
แน
เนี่ย
่
มองมองมาที่ไรก็คือนึกถึง แม่พี่อะ
นี่น่ารักอ่ะ
อุ้ยคุยกันลูกเขย คุยกันลูกเขย ไม่มีแดดแล้วนะมาไอพี่ชี มันไม่มีแดดแล้ว
กอดหนึ่งทีไหม
นี่ไงกอดแล้วหนึ่ง
โอ้ยกลับมาหอมแก้ม
กอดลูก
กลับมาหอมแก้มยอ
ลมมันแรง อะไรอ่ะ ฮะ
อะไรอ่ะ
อะไรดูไม่ทัน
ป๊าป๊า
นี่ ใกล้มาก ใกล้มีใกล้กว่านี้อีกแต่แบบ
ยูใครมันจะไปคิด
ใครมันจะไปคิดคำนี้ใช้ได้น้องกีบคะ คำของเธอได้มาถึงวันนี้ก็คือใครมันจะไปคิด
ต่อลมหายใจให้มามี
ใช่ นี่ขนาดว่า ขอบคุณที่เดินขึ้นมาดูมาเช็คว่าแบบเขาไปหรือยังนะหลัง
<laughs> เราไปกินข้าวเป็นชั่วโมง
ใช่เรากินข้าวเป็นชั่วโมงเราถอดใจแล้วว่าแบบมองไม่เห็นแต่พอ
บุญยังมี บ๊ายบาย
ขนลุกอ่ะ
เหมือนกันไปกลับมาเลยแล้วนอนหลับสบายใจละ
มันได้แบบว่ามีลมหายใจต่อได้อีก
ยี่สิบปี
ไม่เราเราจะไปสูบวันคอนอีกทีนึง
เออเออใช่ใช่
ไป